สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้คือ intro
เบาๆกับน้องหน่อย
อย่าหนักเยอะ
น้องๆก็เบาเบาๆกับพวกพี่หน่อย
อ๋อครับ
เพราะว่าพวกพี่ก็คือ
อ่ะพร้อมแล้วนะคะอ่ะแม่
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมาแจ้งข่าวดีว่าพวกหนูก็คือ
อ๋อ สวัสดี
ALMOND ครับ ALMOND
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแบบนี้ สวัสดีครับ ALMOND ครับ
สวัสดีครับ PROGRESS ครับ
พวกเราสองคนจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับผม
มีประกาศ
เฮ้ยประกาศประกาศอะไร ประกาศรางวัล Nine Entertain Award อ๋อไม่ใช่ ประกาศอืม Fan Day โอซาก้าใช่ไหมใช่นะครับก็ฝากด้วยนะครับก็วันที่วันที่เท่าไหร่นะครับอ๋อวันที่
อ่า
ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับผม
กรกฎาคมฮะ
พอมาถึงก็คือบินเลย
ใช่ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ๋อ
เตรียมเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็ยังไงอ่ะผมอยากพูดภาษาญี่ปุ่นครับแบบนิดๆหน่อยๆแบบอะไรนะครับ
ใช่
ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวน้องจะ
ได้ไหม
น้องจะโชว์
โอ้โห
ไหนโชว์หุยคำนี้ยากมากครับ
คำนี้ยากนิดนึงลูกอาจจะไม่เคยได้ยิน
ให้
เราไม่ทันใช่ไหมคะ
ให้
ไม่รอซื้อตั๋วไปฟังที่นู่นเลยค่ะเอาว่ามีด้วยใช่ไหมลูกเอาว่ามีด้วย
ALMOND มีไหม ALMOND มีไหม
เขาเอาไปแล้ว
เขาเอาไปแล้ว
มีครับ
เออครับ
คนนิจิวะ
อ่า
มีคนกระซิบมาครับ
เออย้ายบ้านที่พี่เขามาแอบแสดงความยินดี
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
บ้านใหม่แล้วครับ
เออบ้านใหม่บ้านใหม่
ตื่นเต้นครับเวลาเข้าเข้าตึกก็ตื่นเต้นมากครับ ใช่ก่อนจะก้าวขาเข้าไปนี่ผมแบบต้องตั้งนะโมก่อน
ทำไม
ไม่ผมตื่นเต้นในเวลาเจอแฟนคลับข้างหน้าตึก
อ๋อ
แฟนคลับไปรอ
ใช่แบบ
ใช่
ไม่รู้รอผมหรือเปล่าแต่ว่า แต่ว่าแบบมันตื่นเต้นอะเวลาเข้าตึกมันไม่รู้ไม่รู้ยังไงอะแต่ว่าแบบมันมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนแบบศิลปินก็แบบต้อนรับพวกผมดีมากเขา nice มากครับ
ตารางงานเป็นไงบ้างคะ เริ่ม
โอ้โห
เริ่มมีตาราง
เริ่มจากกลับมาเยอะเหมือนเดิมครับ
ใช่ใช่
อาจจะเยอะกว่าที่เคยครับ
แต่เราสู้
สู้ครับสู้
สู้ไหม
สู้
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 สู้ครับสู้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 
เจอรับน้องรับน้องอะไรไหมเข้ามาใน
รับน้อง
เฮ้ยรับน้องรับน้อง
น้องไหม
เจอพี่เตไง
อ๋อน้องๆเจอพี่เตพี่เตพี่เตตะวันครับ ใช่ก็เขาเขา nice มากเขาบอกเลยว่าเขาชวนผมคุยแบบเขาบอกว่าเขาพูดมากแล้ว แต่ผมพูดมากกว่า
เออ
น่ารัก
เรารับน้องเขาหรือเขารับน้องเรา
ผมน่าจะรับพี่ครับไม่น่ารับน้อง
เออ
แต่ว่าด้วยความที่บอกว่างานมากขึ้นใช่ไหมคะมีความหลากหลายของงานยังไงบ้างคะทั้ง
ใช่ครับ
เออหนูได้ลอง
สองคน
อื้อหือ
ทำอะไรหรือว่าได้เห็นว่าเราจะต้องทำอะไรในอนาคตบ้าง
โอ
ก็
้
ก็ยังไงก็แบบมีแบบทั้งแบบยังไงอะ
งานเพลงอ่าอาจจะมีโอกาสได้ร้องเพลงหรือเปล่าอะไร
ยังไงครับ
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ยใน fan
อ
day อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อครับ โอ้ก็ต้องรอติดตามใน fan day โอซาก้านะครับผม
กลับมา
ใช่
ไม่
ที่ fan day
ต้องบอกว่าคิดว่ามันจะเป็นการซ้อมที่จริงจังมาก
อืม
ใช่
เพราะว่ามันเป็นการไปแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราฮะแล้วก็การร้องการอะไรอย่างงี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปต่อมาเรื่อยๆเลยสองสามเดือน
ก็น่าจะหนักอยู่ครับเพราะว่าพี่เขามาคุยกับผมก็บอกว่าแน่นหน่อยนะตารางซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงน่ะ
อ่า อ่า ส่วนตัวอยากเพิ่ม skill ตรงไหนเป็นพิเศษทั้งสองคนเลยครับ
ผมก็อยากร้องร้องเพลงครับแล้วก็เต้นครับแล้วก็กีตงกีตาร์อะไรเงี้ยหน่อยครับ
อ่า อยากเล่นดนตรี
ใช่ก็แบบอยากจะพัฒนาตัวเองบ้าง
อัลมอนด์นะลูก
จริงๆอยากลองเต้นครับเพราะว่าเชื่อว่ามันจะเสริมบุคลิกให้กับตัวเราครับ
อ่า โดยปกติสนิทกับดนตรีไหมลูก
ร่างกาย
แอลมอนเหรอ
เออ
แอลแอลมอนได้แฉไหม
โอ้ย
อะไรนะ
ให้แฉ
เออเออเอาสิเขามีนะเออ
เอาพูดสิ
โอ้ยงอนปะเนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปเรียนพร้อมๆกันไง เออ
โอ้ยแอลมอนแอลมอนเอาจริงมอนเป็นคนที่แบบพัฒนาเร็วมากคือไม่ตอนแรกก็แบบเงื้องะแหละแต่ว่าแบบไปไปมาซ้อมตรงซ้อมเต้นก็ก็จำท่าได้แบบเร็วเร็วกว่าผมอีกเอาจริงๆเร็วกว่าผมอีกแอลมอน
อืม
อ่า
ใช่
จริงไหมคะอัลมอนด์
เอ้ยอันนี้ถือว่าคำชมนะไม่แฉนะไม่แฉ
ไม่
จำได้ครับแต่ว่าเต้นมันยังไม่อันนี้อะครับมันยังไม่ท่ามันยังไม่ล็อกเท่าไหร่นะ
อ๋อมันยังไม่แบบอย่างงี้
ใช่
อันนี้ skill
มันต้องฝึกก่อน
skill เต้นของเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะตอนนี้
โหย
โอ้โห
ต้องค่อยๆเริ่ม
ผมเหรอ ผมกับมอนเหรอผมว่าผมสำหรับผมนะผมว่าโอ้น้อยมากผมผมรู้สึกว่าผมแบบเต้นไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อืมอืม
อืม
ใช่ผมรู้สึกผมเต้นไม่เป็นจริง
คิดว่านานแค่ไหนจะรู้สึกว่าเต้นเต็มกราฟได้เลย
เอออยากจะเรียนหนักแค่ไหน
โอ้โหนานแค่ไหนเหรอ
อืมปีนึงไหมหรือหกเดือน
โอ้ผม
เออ
โห
เอาหกหกเดือนหกเดือนหกเดือนผมว่า
เอ อหกเดือนนี่พิ้วเลยสองคน
เท่าเดิม
เออ แต่ที่แน่ๆก็อยากให้พี่ๆ support เราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ฝาก
ลองลองพูดแบบพี่ๆ
อุ้ย ให้อัลมอนพูดเดี๋ยวาอัลมอนออนเก่งอยู่แล้ว
อ่ะให้อัลมอนด์พูดก่อน ฝาก support พวกเราด้วย
ก็พวกเราก็เป็นเด็กใหม่ของตึกแกรมมี่นะครับแล้วก็อยากฝากตัวผมแอมอนอ่ะ
ผมโปรเกรสครับ
ครับก็เพิ่งเข้าตึกมาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ครับ
ใช่
ยังเป็นน้องใหม่อยู่ยังตัวเล็กอยู่ครับอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่หมาหมี
ถูกต้องครับ
เอ
จี เอ็ม เอ็ม นะครับ
ใช่
อ
อุ้ย
เอาว่างมา
แอลมอนมันแอลมอนมันจัดหนักแล้วอ่ะ
เฮ้ย เราอย่ายอมแพ้ไปไป
มันจัดหนักแล้วอ่ะ
เออ อย่ายอมแพ้ไปลูก
เราต้องหนักกว่าลูกหนักกว่า
อ่ะ
support โปรเกรสหน่อยได้ไหมคะได้ไหมคะ
เออ
โอ้ขอบคุณครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert นิดนึงลูก